ผมรู้สึกว่าการชี้แจงของหมอนิธิมันไม่ได้ตอบประเด็นที่ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เองเขาอธิบายออกมาว่าปัญหาคืออะไรนะ ปัญหาคือสองของที่ต้องใช้เนี่ยมันไม่มา แล้วหมอนิธิออกมาบอกว่าทำไมไปโทษรัฐบาลอ้าวแล้วของที่ต้องใช้มันอยู่ที่ไหนวะ ขออภัยคือของที่ต้องใช้มันก็อยู่ที่หน่วยงานของรัฐไม่ใช่เหรอผมจะอ่านที่อธิบดีกรมควบคุมโรคชี้แจง โควต้าการจัดการฉีดวัคซีนของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ถูกนำไปรวมกับโควต้ามหาวิทยาลัยที่ขึ้นตรงกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ที่รวมทั้งหมดมี 11 สถาบัน โดยมีอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานและมีปลัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมทั้งนี้กรมควบคุมโรคได้ส่งวัคซีนจำนวน 500,000 โดสไปให้กับทางมหาวิทยาลัยแล้วกำหนดการจัดสรรจากนี้เป็นเรื่องของที่ประชุมอธิการบดีเป็นผู้ดำเนินการไม่เกี่ยวข้องกับกรมควบคุมโรค ได้คำตอบ <laughs> กรมควบคุมโรคส่งวัคซีนไปแล้วที่ต้องใช้ ในสัดส่วนโควต้าของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ที่มีทั้งหมด ขึ้นตรงกับที่ประชุมอธิการบดีโดยที่ ที่ประชุมอธิการบดีใครเป็น ใครคุมเอางี้ดีกว่า คนที่คุมที่ประชุมอธิการบดีก็คือ ผู้ซึ่งเป็นประธาน อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในหน่วยงานนี้แน่นอนก็มีท่าน ปลัด อว.ซึ่งก็อยู่ใต้ท่านรัฐมนตรีอว.อีกทีหนึ่ง แสดงว่านี่เป็นเรื่องซึ่งขึ้นอยู่กับที่ประชุมอธิการบดี และทางอว.ใช่ไหมสื่อจะได้วิ่งตามเผือกร้อนนี้ คือประเด็นนี้มันต้องมีคำตอบไง คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าแบบ เฮ้ยมันเป็น interagency problem ปัญหาภายในระหว่างองค์กรก็ช่างหัวมันโอเคใช่ปกติเนี่ยเวลาหน่วยงานราชการประสานงานกันไม่รู้เรื่องเนี่ยนะฮะ ก็ช่างหัวมันฮะคือมันไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องไปนั่งเสียเวลาปวดหัวด้วย หน่วยงานราชการ interagency problem อว.สาธารณสุขกรมควบคุมโรคปลัดคิดอย่างนี้รัฐมนตรีคิดอย่างนี้อธิการบดีมีที่ประชุมมหาวิทยาลัยอันนี้ได้โควต้าอันนี้ไม่ได้โทษที who cares ผมไม่แคร์ เรื่องคุณ แต่อันนี้ก็คือว่า คุณจัดการส่งมอบวัคซีนนี้ท่าไหนคุณทำให้คนซึ่งลงทะเบียนแล้วเนี่ย และคุณทำให้หน่วยงานด้านการศึกษาและหน่วยงานต่างๆซึ่งเขาพร้อมที่จะไปฉีดเนี่ย เขาไม่ได้ฉีด เกิดอะไรขึ้น ฝีมือใคร เป็นความผิดพลาดในการบริหารงานของใคร หมอนิธิไม่ต้องมาบอกว่าไม่ต้องโทษรัฐบาล เราต้องหาตัวการ ในรัฐบาลหรือถ้ามาอยู่ในรัฐบาลอาจจะอยู่ในที่ประชุมอธิการบดีแล้วก็ได้หรือมันอาจจะอยู่ในอะไร คุณมีคำตอบให้คนที่เขาลงทะเบียนฉีดสิฮะ คุณมีคำตอบให้คนซึ่งเขาลงทะเบียนฉีด ว่าทำไมเขาลงทะเบียนฉีดเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ฉีดคราวนี้ผมไม่เคยบ่นนะว่าเฮ้ย เราไม่ต้องมาบ่นว่ารัฐมันทำอะไรให้เราหรือมันไม่ทำ ถ้าเราทำได้เอง ถ้ามีวัคซีนให้เราไปซื้อฉีดได้เองเนี่ยผมจะไม่บ่นเลยเวลาองค์กรของรัฐมาบอกว่าเฮ้ยไม่มีให้ฉีด ผมไม่แคร์ผมก็ไปซื้อฉีดเองแต่ว่าในเวลานี้มันไม่มีไง และเมื่อเขาลงทะเบียนที่จะไปฉีดแล้วถึงเวลาคุณมาบอกว่าของไม่ส่งมาคนก็จะถามต่อว่าแล้วใครไม่ส่งของมาวะ ใครไม่ส่งของมาแล้วทั้งหมดนี้มันไม่เกี่ยวอะไรแล้วกับสยามไบโอไซเอนซ์แล้วนะ นี่ไม่ใช่แอสตราเซเนกาแล้วนะนี่ปัญหาคือหน่วยงานของรัฐเนี่ย ประสานงานกันไม่เป็น ผมจะใช้คำอื่นยังไงอะ ประสานงานกันไม่เป็นผมต้องใช้คำนี้ inability to coordinate between agencies เว้ยอันนี้เขาเรียกอาการนี้เขาเรียกอย่างนี้ภาษาอังกฤษ the inability to coordinate between agency ศัพท์ทางเทคนิคเวลาเขาอธิบายอาการเกี่ยวกับประเทศซึ่งมีหน่วยงานรัฐเยอะๆอย่างไทยเขาเรียกว่า interagency problem อเมริกาก็มีปัญหาเรื่องนี้ กระทรวงต่างประเทศต้องการอย่าง CIA ต้องการอย่างทำเนียบขาวต้องการอย่าง กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิต้องการอย่างก็ทะเลาะกันตายทำแต่ละเรื่องทำไม่สำเร็จ ปัญหาเดียวกัน อวอย่างนี้ที่ประชุมอธิการบดีอย่างนี้กรมควบคุมโรคอย่างนี้แล้วคุณรู้เปล่าว่าจริงๆเวลาผมบอกว่าผมควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้แต่ว่าประเทศนี้ไม่โชคดีพอได้ลงเป็นนายกไม่เป็นไรผมไม่เล่นการเมืองเบื่อหน่ายไร้สาระ เล่นไปก็มา มีพวกมารขวางความเจริญมานั่งด่าก็ช่างมัน ผมไม่เล่นการเมืองแล้วประเทศนี้ แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้คนที่ต้องแก้ปัญหาเวรกรรมพวกนี้คืออะไร คนซึ่งมีหน้าที่แก้ปัญหา interagency coordination เนี่ยนะฮะคือใคร คุณคิดว่าคือใคร คือไอ้นายกไง นายกเนี่ยแหละ และรัฐมนตรีเนี่ยที่รับคำสั่งนายกเนี่ยมีหน้าที่ clear interagency hurdles การประสานงานระหว่างหน่วยงานเนี่ยซึ่งประเทศไทยมันมีหน่วยงานเยอะแยะมากมายเนี่ย ที่เวลาประสานงานกันมันช้ามันมีปัญหามันมี red tape มันมีขั้นตอนมันมีอุปสรรคมันมี hurdles เยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะ คนซึ่งต้อง clear hurdle พวกนี้ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนี่คือเหตุผลที่มันต้องมีพรกฉุกเฉิน มันมีเหตุผลที่เวลาสั่งการทำปกติเนี่ยถ้าไม่รวมศูนย์อำนาจมาเนี่ยมันทำไม่ได้คนที่ต้องแก้ไขปัญหาพวกนี้คือนายกบังเอิญเรามีนายก ที่ห่วยและคิดเรื่องนี้ไม่เป็น เรามีนายกที่ไม่ได้แก้ปัญหาลด red tape ใน interagency coordination คือพูดง่ายเรามีนายกที่ห่วย